สวัสดีครับ เอฟ ซี ดาวเรืองสายทองและสมาชิกโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดครับ ท่านผู้ชมครับท่านลองดูวิวทิวทัศน์นะฮะ วิวทิวทัศน์ที่หนองบัวลำพูนะครับ ลำพูพาร์ค สิบสอง ไร่เต็มๆที่เราจะเนรมิตทุ่งดาวเรืองแห่งนี้นะครับให้เป็น ทุ่งท่องเที่ยวแล้วก็ ให้เป็นสถานที่ที่จะปลูกดาวเรืองเพื่อการค้าด้วยนะฮะ แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ การที่จะทำดาวเรืองนั้นนะครับ มันมีทั้งความยากความง่ายอยู่ในตัวแต่ถ้าทำดาวเรืองเพื่อการค้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องมีทำเลที่เหมาะนะครับและทำเลที่นี่นะครับมีน้ำล้อมรอบเลยนะครับ น้ำล้อมรอบเหมือนเป็นเกาะและก็มีด้านหลังเป็นภูเขานะฮะ ส่วนทางด้านนี้นะครับ ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะตกนะครับช่วงนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบนาทีนะครับของเย็นๆนะครับ นี่นะฮะ อาจารย์สังคมจะเริ่มปลูกตั้งแต่แปลงแรกมาก่อนสักสี่ไร่นะฮะ แล้ว ก็อีกสักสี่สิบวันแล้วก็จะลงแปลงที่สองต่อ แล้วได้อีกสี่สิบวันแล้วก็จะลงแปลงที่สามต่อนะครับมันก็จะเป็นสิบสองไร่นะฮะ เพื่อที่จะปลูกซ้อนกัน ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านใดต้องการที่จะปลูกดาวเรืองเพื่อการค้านะครับติดต่ออาจารย์สังคมสายทอง ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก แปด เก้า แปด เก้า ห้าโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดนะครับ เรามีพี่เลี้ยงเรามีต้นกล้าพันธุ์ดีและเรามีตลาด รองรับตลอดปีนะครับสี่วันตัดสี่วันตัดครับ และในช่วงนี้ที่ยังเป็นช่วงหน้าหนาวนะฮะก็ โรคราก็ไม่ค่อยจะมีนะครับก็จะมีพวกเพลี้ยพวก ศัตรูพืชเป็นส่วนมากซึ่งเราสามารถกำจัดได้ และถ้าท่านใดต้องการที่จะปลูกดาวเรืองแบบอินทรีย์นะครับลองติดต่ออาจารย์สังคมมานะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังที่จะทำชาดาวเรืองอยู่นะครับ นอกเหนือจากการทำยาสีฟันดาวเรืองแล้ว เราก็ทำชาดาวเรืองนะครับแล้วเราก็ทำน้ำมันนวดดาวเรืองนะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะ ไปบำรุง สุขภาพบำรุงสายตาได้นะครับชาดาวเรืองคือบำรุงพวก โรคตาต้อนะฮะ เป็นอ ของคนสูงวัยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านต้องการที่จะติดต่ออาจารย์สังคมสายทอง ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก แปด เก้า แปด เก้า ห้า ยินดีต้อนรับทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ